สวัสดีชาวมีนค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 16 ธันวานะคะ คุณได้อัศวินนะคะ ถือคทาส่วนเขาเป็น Ace of Cups ที่กลับหัวนะคะ วันนี้จักรวาลขึ้นมาเตือนสำหรับคู่รักที่แบบมี commitment แล้วนะคะ แต่งงานแล้วเนี่ยนะคะ อย่าใจร้อนใส่กันนะคะ แล้วก็อย่าน้อยอกน้อยใจถึงขั้นแบบว่าเลิกรักกันนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นช่วงนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ได้ถาวรนะคะ อย่าแบบว่าตัดสินใจแบบหุนหันพลันแล่นนะคะ ความสัมพันธ์ยังดีอยู่นะ การทะเลาะกันบางทีอาจจะเป็นแค่เรื่องเข้าใจผิดก็ได้ พลังงาน no นะคะ ขึ้นมาเตือนว่าอย่าแบบว่าเอาใจออกห่างกันคนรักนะคะ แล้วก็คุณเนี่ยยังมีความเป็นคู่กันอยู่นะ ไพ่ Express Your Love นะคะ แทนที่นะคะการเถียงกันหรือว่าการใส่อารมณ์ใส่กัน ควรจะแสดงความรักต่อกันดีกว่านะคะ ความสัมพันธ์มันยังไปกันได้ แล้วก็ถ้าเราแสดงความรักต่อกันเนี่ย มันสามารถแก้ปัญหาได้ทุกอย่างนะคะ